มหานครแฟมิลี่
สนับสนุนโดย ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
ในช่วงของมหานครแฟมิลี่นะครับเพลงดีมีรางวัลนะครับก็ย้ำกันทุกวันนะว่าไปลุ้นกันได้ทุกวันศุกร์นะจ๊ะช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยจ้า
มหานครแฟมิลี่
สนับสนุนโดย ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย เติมพลังในวันใหม่
เอาละครับก็ผ่านไปในช่วงของมหานครแฟมิลี่นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับสายพิเศษนะครับผมอยู่กับคุณมนัสวงจันทร์นะครับผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ของเกษตรกรนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับผมครับ
นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของเกษตรกรสมาชิกนะครับต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับภายใต้ระเบียบว่าด้วยการจัดการหนี้นะฮะกรณีหนี้ที่มีบุคคลค้ำประกันในปีพ.ศ. 2563 วันนี้คำถามขออนุญาตยาวนิดนึงนะครับท่าน
ครับผม
นะครับผมนะครับผมเรียนถามเลยนะฮะว่าจากการที่มีระเบียบคณะกรรมการในกองทุนฟื้นฟูนะครับและพัฒนาเกษตรกรนะครับว่าด้วยการจัดการหนี้ของเกษตรเนี่ยนะฮะกรณีหนี้ที่มีบุคคลค้ำประกันนะครับในปีพ.ศ. 2563 นะครับประกาศนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะฮะแล้วก็มีข้อแตกต่างจากระเบียบเดิมอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับก่อนอื่นก็ให้ความเป็นมานิดหนึ่งนะครับระเบียบ การแก้ไขปัญหาหนี้ที่ใช้บุคคลค้ำประกันเนี่ยนะครับ เป็นระเบียบที่เกิดขึ้นรองรับจากกฎหมายกองทุนฉบับที่3ที่มีการแก้ไข ที่ให้กองทุนฟื้นฟูมีอำนาจในการจัดการหนี้พี่น้องเกษตรกรที่ใช้บุคคลค้ำประกัน ว่าฉบับที่แล้วฉบับเดิมที่แก้ไขเมื่อปี 44 นะครับอันนี้ไม่ได้เขียนไว้ถึงครอบคลุมถึงหนี้ที่ใช้บุคคลค้ำประกันให้ที่ผ่านมาก็จัดการได้เฉพาะหนี้ที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ พอรัฐบาลชุดนี้ท่านเห็นปัญหานะครับว่าพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนี้บุคคลค้ำประกันกันจึงได้มีการแก้ไขปัญหากฎหมายโดยให้กองทุนสามารถเข้าไปจัดการหนี้บุคคลค้ำประกันได้ เมื่อกฎหมายผ่านสภาแล้วก็ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ทางสำนักงานกองทุนฟื้นฟูก็มาออกระเบียบรองรับนะครับเป็นระเบียบว่าด้วย การแก้ไขปัญหาหนี้บุคคลค้ำประกันของพี่น้องเกษตรกร สาระสำคัญของระเบียบฉบับนี้ก็คือ หนึ่งนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูแล้วเอาหนี้ ที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรนะครับ เป็นหนี้ในระบบนะครับที่ไปกู้ยืมกับสถาบันการเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์นะครับหรือธกส.หรือธนาคารพาณิชย์และนิติบุคคลนะครับรวมทั้งธนาคารของรัฐ นะครับเมื่อท่านไปกู้ยืมเสร็จแล้ว ท่านก็สามารถเอาหนี้ที่ไปกู้ยืมนั้นมาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุน เมื่อท่านไม่สามารถชำระหนี้ให้กับทางเจ้าหนี้ตามสัญญากู้ยืมที่ได้ทำไว้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของกระบวนการ ไกล่เกลี่ยของกองทุนในการเจรจาในการประนอมหนี้หรือในการชะลอการดำเนินการทางกฎหมายกับทางเจ้าหนี้เพื่อให้เกษตรกรได้มีโอกาสได้ฟื้นฟูตนเองนะครับถึงที่สุดแล้วเมื่อเรา ให้โอกาสกับพี่น้องแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ขั้นตอนต่อไปกองทุนก็จะนำไปสู่การเจรจาขอชำระหนี้แทนนะครับ ซึ่งหนี้บุคคลค้ำประกันนั้น สาระสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือ เราจะจัดการหนี้กับพี่น้องเกษตรกรได้ในกรณีที่เป็นหนี้ไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ เมื่อเราชำระหนี้แทนแล้วก็จะมีอยู่3ระดับชั้นที่เรา ต้องหาบุคคลมาค้ำประกัน โดยหนี้ที่ไม่เกิน 200,000 บาทจะใช้บุคคลค้ำประกันไม่เกิน2คน ในเบื้องต้นก็จะให้บุคคลค้ำเก่านะครับที่เคยค้ำอยู่กับสถาบันการเงินเดิมมาค้ำประกันได้แต่ถ้าเมื่อย้ายหนี้มาอยู่กับกองทุนแล้วคนค้ำเดิมไม่ประสงค์ที่จะค้ำประกันต่อเราก็ยังเปิดโอกาสให้เกษตรกรเอาทายาทมาค้ำประกันหรือถ้าทายาทไม่มีหรือมีไม่ครบ2คนก็ให้หาสมาชิกที่เป็นเกษตรกรในองค์กรที่เกษตรกรนั้นสังกัดอยู่มาค้ำประกันนะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขที่1หนี้ที่ไม่เกิน 200,000 บาท เงื่อนไขที่2กรณีที่เกิน 200,000 บาทแต่ไม่เกิน 500,000 บาท กองทุนฟื้นฟูก็จะชำระโดยให้บุคคลค้ำประกันเดิมมาค้ำประกันถ้าไม่มีนะครับก็ให้ทายาทไม่พอก็ต้องหาเกษตรกรมาค้ำประกันเพิ่มเติมแต่บุคคลค้ำประกันเพิ่มเติมจะมีมากกว่า 200,000 นะครับที่กำหนดไว้2คน ที่ 200,000 ไม่เกิน 500,000 ก็จะเพิ่มมาเป็น3คนนะครับ ส่วนหนี้ที่เกิน 500,000 บาทขึ้นไปนี้ก็จะให้กรรมการจัดการหนี้พิจารณาเป็นรายๆไปว่าการเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันที่เกิน 500,000 บาทนั้นมันสมเหตุสมผลไหมมีเหตุผลที่มาเป็นอย่างไรสมควรที่จะเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือหรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะกรรมการจัดการหนี้แต่ก็จะใช้บุคคลค้ำประกันตั้งแต่4คนขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของระเบียบที่กำหนดไว้ในเบื้องต้นครับผม
ครับผมนะครับโอ้นะฮะก็มีหลากหลายมากเลยนะฮะทีนี้ผมเรียนถามฮะว่าแล้วในกรณีที่ไม่มีทายาทค้ำประกันครับตามระเบียบเนี่ยก็ได้เปิดโอกาสนะครับให้องค์กรเกษตรกรเนี่ยก็คือมอบหมายให้กรรมการนะครับหรือว่าสมาชิกมาค้ำแทนได้เนี่ยอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ครับก็เป็นเรื่องจริงเนื่องจากอย่างนี้ครับสาเหตุที่เราให้สมาชิกในองค์กรหรือกรรมการในองค์กรมา ช่วยค้ำประกันก็สืบเนื่องจากว่าเกษตรกรที่ จะมาเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูต้องไปเป็นสมาชิกองค์กรเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุน ดังนั้นการที่จะทำกิจกรรมหรือทำภาระผูกพันอะไรต่างๆกับกองทุนองค์กรเกษตรกรที่เขาสังกัดนั้นจะต้องรับรู้รับทราบรวมทั้งมาค้ำประกันด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำให้สมาชิกผูกพันกับองค์กรและก็องค์กรก็จะเกิดความเข้มแข็งนั่นก็หมายความว่าสมาชิกเองก็จะร่วมกิจกรรมกรรมการกลุ่มกรรมการองค์กรก็จะเข้ามาให้การดูแลช่วยเหลือสมาชิกมันก็จะเป็นความผูกพันกันแล้วก็ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้หรือการช่วยเหลือดูแลกันในองค์กรองค์กรก็จะเข้มแข็งครับนี่คือหัวใจ สำคัญที่ทำไมกองทุนฟื้นฟูจะต้องให้เกษตรกรสังกัดองค์กรนะครับผม
อ๋อก็คือเหมือนเป็นการจัดองค์กรแล้วมาช่วยเหลือกันนะครับโอ้ดีมากเลยครับท่านทีนี้ผมเรียนถามนะว่าแล้วเกษตรกรสมาชิกในกลุ่มไหนฮะที่จะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ต้องมีแนวทางในการปฏิบัติยังไงบ้างครับท่าน
ก็เกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนนะครับ ก็คือรวมกลุ่มกัน ในกรณีที่ไม่เป็นนิติบุคคลก็50คนขึ้นไปนะครับมาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนในนามกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านหรือกลุ่ม พอเพียงอะไรต่างๆนี้นะครับอยู่ในชุมชนรวมตัวกันได้50คนก็มาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูได้ หรือถ้าในหมู่บ้านชุมชนท่านมันมีองค์กรที่เป็นสมาชิกกองทุนอยู่แล้วท่านก็ไปสมัครเป็นสมาชิกเพิ่มเติมได้นะครับเมื่อท่านเป็นสมาชิกองค์กรเสร็จปุ๊บนะครับท่านก็เอาหนี้ที่มีอยู่กับสถาบันการเงินที่เป็นหนี้ในระบบและก็ที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรก็มาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนเมื่อท่านเกิดภาวะวิกฤตนะครับไม่สามารถที่จะชำระหนี้แทนได้กองทุนก็จะได้เอาสิทธิ์ของท่านที่ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยครับไปช่วยเจรจาไปช่วยหาทางออกไปช่วยแก้ปัญหาให้กับสมาชิกหรือโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยนะครับที่เอาบุคคลมาค้ำประกัน เวลาเกิดปัญหาวิกฤตเนี่ยนะครับ ถ้าท่านมาขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยเราจะไปช่วยเหลือได้ทันนะครับหรือ แต่ถ้าหากท่านไม่ได้มาขึ้นทะเบียนไว้นี่นะครับหนี้ที่ท่านเอาบุคคลมาค้ำประกันเมื่อท่านไม่สามารถจัดการได้เจ้าหนี้เขาก็จะไปบังคับ สืบทรัพย์กับบุคคลค้ำประกันซึ่งก็เป็นญาติพี่น้องท่านหรือสมาชิกอยู่ในองค์กรก็จะเกิด การทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้เกิดปัญหานะครับถ้าท่านมาอยู่ขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือได้ปัญหาความขัดแย้งกันหรือความทะเลาะวิวาทกันไม่พอพึงพอใจกันมันก็จะลดหายไปในสังคมนะครับท่านครับ
ครับผมท่านครับงั้นขออนุญาตให้ท่านช่วยย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าในกรณีที่มีผู้ค้ำประกันเนี่ยนะฮะมีการแบ่งเป็น3แบบเนี่ยนะอยากจะให้ท่านช่วยขยายความช้าๆอีกสักรอบหนึ่งครับท่าน
ครับ บุคคลค้ำประกันนะครับก็จะมีอยู่3ขั้นตอนนะครับหนึ่งนะครับหนี้ที่ไม่เกิน 200,000 บาทเนี่ยนะครับเราจะให้เกษตรกร2คนมาค้ำประกัน ขั้นแรกก็คือให้คนค้ำประกันเดิมมาค้ำประกันถ้าบุคคลเดิมหรือ ทายาทไม่มาค้ำประกันหรือค้ำประกันแล้วยังไม่พอก็สามารถที่จะเอาสมาชิกในองค์กรมาค้ำประกันรวมกันแล้วให้ได้2คนนะครับอันนี้ก็คือหนี้ที่ไม่เกิน 200,000 บาท ส่วนหนี้ที่เกิน 200,000 แต่ไม่เกิน 500,000 อันนี้จะใช้บุคคลค้ำประกัน3คนนะครับเริ่มต้นก็คือให้คนค้ำเดิมนะครับรวมทั้งทายาทนะครับถ้ายังไม่พอก็ให้สมาชิกองค์กรมาค้ำประกันรวมแล้วก็เป็น3คน ส่วนที่เกิน 500,000 นะครับอันนี้ก็จะใช้บุคคลค้ำประกัน4คนนะครับแต่ว่าการที่จะได้รับการจัดการหนี้ที่เกิน 500,000 เนี่ยต้องให้กรรมการจัดการหนี้พิจารณาเนื่องจากหนี้บุคคลค้ำประกันที่เกิน 500,000 เนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นหนี้ที่ เยอะเกินไปเพราะว่าโดยถัวเฉลี่ยแล้วนี่ครับบุคคลค้ำประกันเนี่ยสถาบันเจ้าหนี้ก็จะให้สินเชื่ออยู่รายละไม่เกิน 100,000 ถึง 200,000 บาทแต่ถ้ามันเกิน 500,000 ขึ้นไปเนี่ยก็ต้องมาดูว่า เหตุผลเป็นเพราะอะไรทำไมถึง เจ้าหนี้ถึงให้กู้ยืมมากเกินกว่า 500,000 อันนี้ก็เป็นดุลพินิจของกรรมการจัดการหนี้จะต้องพิจารณาเป็นรายๆเมื่อกองทุนฟื้นฟูชำระหนี้แทนแล้วก็จะต้องหาคนมาค้ำประกัน4คนตามที่ได้กล่าวมาครับผมครับ
ครับผมโอ้โหคันนี้ชัดเจนเลยนะครับมี 200,000 500,000 นะครับแล้วก็เกิน 500,000 นะครับยังไงก็ติดตามฟังย้อนหลังกันได้สำหรับใครที่ตามไม่ทันจริงๆนะทีนี้ผมเรียนถามนะว่าตอนนี้ทางกฟก.นะฮะก็ได้มีการออกประกาศนะครับในเรื่องของระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆนะครับในการแก้ไขหนี้สินของเกษตรกรอย่างต่อเนื่องอยากให้ท่านช่วยพูดถึงเรื่องของภาพรวมหน่อยครับว่าตอนนี้มีอะไรบ้างครับท่าน
ครับ ในการแก้ไขปัญหาหนี้ของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เครื่องมือหลักก็คือนอกจากกฎหมายกองทุนแล้วก็ยังมีระเบียบหรือประกาศที่เอามาใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา ซึ่งคณะกรรมการกองทุน นำโดยท่านรองนายกท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ รวมทั้งคณะกรรมการจัดการหนี้นะครับ ที่ได้ร่วมกันนะครับแก้ไขปัญหาปรับปรุงระเบียบที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ ในหลายเรื่องด้วยกันยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมานะครับ หนี้ที่กองทุนฟื้นฟูไม่สามารถจัดการได้นะครับเมื่อเราไปเจรจาแล้วเจ้าหนี้ไม่ยอมขายให้กองทุนนี้นะครับถ้าเจ้าหนี้เอาทรัพย์สินของพี่น้องเกษตรกรไป บังคับคดีขายทอดตลาดกองทุนก็ออกระเบียบก็คือไปวางเงินชำระหนี้ในชั้นบังคับคดีตามจำนวนเงินที่ศาลพิพากษาอันนี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาหนี้ที่จะนำไปสู่การยึดทรัพย์ขายทอดตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะครับอันนี้ก็ทำเป็นรูปธรรมแล้วนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเราก็มาแก้เรื่อง กฎหมายกองทุนที่ให้อำนาจในการชำระหนี้บุคคลค้ำประกันได้เราก็มาออกระเบียบ แก้ไขปัญหาหนี้บุคคลค้ำประกันได้แล้ว step ต่อมานะครับตอนนี้เรากำลัง ยกร่างระเบียบก็คือการจัดการหนี้กรณีทรัพย์สืบ ยกตัวอย่างเช่น เกษตรกรที่เป็นหนี้บุคคลค้ำประกันนี่นะครับเมื่อเกษตรกรไม่สามารถชำระหนี้แทนได้เจ้าหนี้ก็จะไปสืบทรัพย์บุคคลค้ำประกันหรือทายาท นะครับเราก็จะออกระเบียบนี้นะครับมารองรับเพื่อที่จะไปชำระหนี้แทนนะครับในการรักษาที่ดินทำกินของบุคคลค้ำประกันหรือทายาทของลูกหนี้นะครับเพื่อไม่ให้ถูกไปนำไปบังคับคดีขายทอดตลาดก็อยู่ระหว่างการยกร่างคาดว่าจะแล้วเสร็จเร็วนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการปรับปรุงแก้ไขระเบียบ NPA หรือทรัพย์ที่ถูกขายทอดตลาดไปยังบุคคลที่3หรือเจ้าหนี้ซื้อไว้แล้วนะครับทำให้เป็นกองทุนฟื้นฟูมีความคล่องตัวในการที่จะไปเจรจาซื้อทรัพย์สินดังกล่าวคืนมาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะครับอันนี้ก็เป็นผลงานของคณะกรรมการกองทุนชุดปัจจุบันรวมทั้งกรรมการจัดการหนี้ชุดปัจจุบันนะครับอันนี้ก็ฝากนำเรียนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบครับผม
ครับผมโอ้โหมีประโยชน์มากเลยนะถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของพี่น้องเกษตรกรได้เยอะมากเลยนะครับท้ายที่สุดแล้วอยากจะให้ท่านช่วยฝากอะไรกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมรวมถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อยครับ
ครับก็ฝากเรียนไปยังพี่น้องเกษตรกรนะครับ การเป็นหนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ทุกคนจะต้องไปขอสินเชื่อกับทางสถาบันการเงินเพื่อมาประกอบอาชีพแต่เมื่อเกิดวิกฤตแล้วนะครับท่านก็อย่านิ่งนอนใจนะครับอย่าปล่อยให้หนี้มันลุกลามไปจนกระทั่งถึงขั้นถูกฟ้องล้มละลายหรือถูกฟ้องดำเนินคดีบังคับคดีขายทอดตลาดท่านควรที่จะเดินเข้ามาปรึกษากองทุนฟื้นฟูนะครับเราก็จะให้คำปรึกษาหาทางออกให้ท่านนะครับจะได้รักษาที่ดินทำกินให้กับลูกหลานไว้ในโอกาสต่อไปนะครับก็ฝากแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกก็มาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็เอาหนี้มาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนฟื้นฟูได้ทุกวันทำการครับผม
ครับผมขอบคุณท่านมากเลยนะครับผมว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เยอะเลยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณครับท่านมนัสวงศ์จันทร์นะครับผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ของเกษตรกรขอบคุณท่านมากเลยนะครับ
ดีครับ ครับสวัสดีครับผม